สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการตั้งเวลานาฬิกา casio รุ่น AE 1200 WHD นะครับ หรือรุ่น World Time นั่นเองนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้สามารถดูเวลาแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ดูแบบเข็มก็ได้นะครับ ในวงกลมนี้นะครับ ดำๆนี้จะแทนเข็มสั้นกับเข็มยาวนะครับ บอกเวลาได้ แล้วก็จะมีวินาทีวิ่งตรงนี้นะครับ อันนี้คือนาฬิกาเหมือนกัน ดูแบบอนาล็อกนะครับ ส่วนตรงนี้ดูแบบดิจิตอลนะครับ อันนี้บอกวันเดือนแล้วก็วันที่นะครับ ข้างล่างเป็นเวลาด้านขวานี่เป็นดิจิตเป็นวินาทีครับผม แล้วก็รุ่นนี้มีความพิเศษก็คือสามารถดูเวลาหน้าหลักตรงนี้ได้พร้อมกันถึง 4 ประเทศเลยนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับผม อันนี้กด 1 ครั้ง time 2 นะครับ NYC ตัวนี้คือนิวยอร์กนะครับ นี่คือเวลาของนิวยอร์ก กดตรงนี้อีกทีนึง time ที่ 3 อันนี้ซิดนีย์ครับผม SYD จะเป็นตัวย่อนะครับ ชื่อเมืองที่เราตั้งไว้นะครับซิดนีย์นะครับ กดอีกทีนึงคือ time ที่ 4 นะครับ อันนี้ DXB ย่อมาจากดูไบนะครับ อันนี้กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น time 1ก็คือเมืองหลวงเมืองหลักของเราที่เราตั้งไว้ ตรงนี้จะเป็นโตเกียวนะครับ เพราะว่านาฬิกา casio นี้มาจากญี่ปุ่นเนาะ วิธีตั้งก็คือเรากดปุ่มโหมดนี้นะครับ กดปุ่มโหมดเพื่อเข้าหน้าจอหลักตรงนี้นะครับ บางครั้งเราอาจจะอยู่ในโหมดอื่น กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง WT ก็คือ World Time ครับผม ก็คือการดูเวลาต่างประเทศนั่นเองนะครับ ที่เราไม่ได้ตั้งไว้สี่เมืองอันแรกเนาะ อันนี้คือไคโร อันนี้เราก็กดดูได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ มอสโก ประมาณนี้ ทากา แบบนี้ครับ เป็นชื่อเมืองหลวงหรือประเทศหลักๆนะครับ ตาม time zone นั้นๆ เสร็จแล้วก็กดตัวด้านซ้ายล่างหนึ่งครั้ง อันนี้คือ Alarm ALM คือตั้งปลุกครับผม กดไปอีกครั้งหนึ่ง Timer ครับ TMR ตรงนี้นะครับ เป็นตัวโหมดเนาะ Timer ก็คือการจับเวลาแบบนับถอยหลังนะครับ เช่นเราอบขนมปังไว้ แล้วก็ตั้งไว้ 10 นาทีอะไรประมาณนี้ แล้วก็กดอีกทีนึง STW ก็คือ stopwatch นาฬิกาจับเวลาเดินหน้านะครับผม กดด้านขวาล่างเพื่อ start ครับ นาฬิกาจะเริ่มเดินนะครับ อารมณ์เหมือนจับว่ายน้ำอะไรประมาณนี้ Start Stop ปุ่มเดียวกันด้านขวาล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ปุ่ม Reset อยู่ด้านซ้ายบนครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง เวลาก็จะรันมาที่0เหมือนเดิมครับ กดซ้ายล่างอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือโหมดหลักนะครับ เพื่อที่เราใช้ตั้งเวลาก็คือจะบอกเมื่อกี้โชว์ที่เมืองหลวงเมืองหลักของเราก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะเด้งมาที่วันเดือนวันที่แล้วก็เวลาปกตินะครับ วิธีตั้งก็คือกดปุ่มด้านซ้ายล่างซ้ายบนนะครับ ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะมีเสียงปิ๊บนะครับ แล้วก็วินาทีเขาจะกระพริบนะครับ กดค้างไว้นะครับผมแบบนี้นะครับ กดตรงนี้ค้างไว้ เสร็จแล้วเราใช้ปุ่มด้านขวานี้เพื่อตั้งนะครับ สามารถกดได้ทั้ง 2 ปุ่มเลยนะครับ เพิ่มขึ้นเพิ่มลงเหมือนเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ประมาณนั้น ใช้ด้านขวาขวาล่างปรับปุ๊บอันนี้เป็นวินาทีศูนย์แล้ว ผมก็จะกดซ้ายซ้ายล่างหนึ่งครั้ง อันนี้ DST นะครับ ย่อมาจาก Day Saving Time นะครับ ตัวนี้เราอยู่ประเทศไทยก็ปิดไว้นะครับ ส่วนมากทางโซนยุโรปเขาก็จะเปิดไว้ในฤดูร้อนนะครับผมตรงนี้ เพราะว่าพระอาทิตย์ในฤดูร้อนของเขาก็จะขึ้นเร็วกว่าปกตินะครับ เขาก็จะใช้ชีวิตในช่วงเช้า ล่นไปอีกเขาก็จะเปิดไว้นะครับ ยุโรปเขาก็จะใช้กันนะครับ ฤดูหนาวเขาก็จะปิด แต่เราเป็นประเทศไทยเราก็ปิดไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเมืองหลักของเราเราก็ต้องตั้งก่อน อันนี้เป็นโตเกียวนะครับ อันนี้คือเขาเซตมาให้อันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ปรับนะครับ ตัวนี้นะครับ SEL กรุงโซลอันนี้ไต้หวันครับผมตัวนี้กดไปอีกทีนึง อันนี้ปักกิ่งครับผม แล้วก็อันนี้เขตปกครองพิเศษฮ่องกงครับผม กดอีกทีนึง สิงคโปร์ แล้วก็ BKK ครับผม อันนี้คือ กรุงเทพของเราเองนะครับ อันนี้คือเสร็จได้แล้วได้เมืองของเราแล้วก็กดซ้ายล่างหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือเวลาครับผม8โมง ปึ๊บ ผมจะตั้งไว้ที่8โมงก็ได้ แล้วก็กด ตัวนี้ อันนี้คือนาทีครับผม8โมง8นาทีแล้วกันเนาะเลขสวย กดอีกทีนึงซ้ายล่างครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกถ้าเราจะดูแบบ8โมงเนี้ยก็คือ 24 ชั่วโมง แต่ถ้าเราจะดูแบบ ต่างประเทศนะครับ ก็คือ ดูแบบ 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ ก็คือถ้าอย่างเป็น 2 ทุ่มเขาก็จะเป็น 8 PM ทุ่มหนึ่งก็จะเป็น 7 PM เงี้ยครับบ่าย3ก็เป็น 3 PM แต่ถ้าเราอยากให้บ่าย3เป็น 15นาฬิกา2ทุ่มเป็น 20นาฬิกาเราก็กด ให้เป็น 24 แบบนี้ครับผม แล้วก็กดซ้ายล่างอีกทีนึง อันนี้พศครับ อันนี้พศผมก็จะปรับเป็น 2023ปึ๊บตรงนี้คือเดือนครับ ใช้ด้านนี้ปรับได้ครับ ปรับขึ้นปรับลงได้เลย เดือน 8 แล้วก็กดตัวนี้ซ้ายล่าง กระพริบตรงไหนเราตั้งตรงนั้นครับ อันนี้คือ วันที่ครับ วันที่ 19 กดด้านซ้ายล่างอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ LT1 ก็คือความสว่างของไฟนะครับ เวลาเราเปิดไฟนะครับ หน้าจอเราก็จะสว่างประมาณ 1.5 วินาทีครับ ไฟเขาก็จะดับลงไป แต่ถ้าเราอยากให้มันสว่างนานกว่านั้น คือเราดูไม่ทันอะไรอย่างนี้ เราก็ปรับได้ครับ จะดูแบบ 3 วิก็ได้ อันนี้ LT 3 กดตรงนี้เพื่อเปลี่ยน มี 1 กับ 3 ครับ เพื่อเปลี่ยนให้ไฟเราสว่างนานขึ้นครับผม แค่นั้น ประมาณนั้นครับ แต่ผมปรับเป็นแบบ 1 ก็พอละ กดซ้ายล่างอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือมาเริ่มใหม่ที่วินาทีเหมือนตอนแรกนะครับ อันนี้คือเราเซตทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ อันนี้ถูกต้องแล้ว แล้วก็เราก็มากดตัวด้านซ้ายล่างซ้ายบนนะครับ1ครั้ง ไม่ต้องค้างเหมือนตอนแรกนะครับ กดแค่ครั้งเดียวนะครับ ซ้ายบน แบบนี้ครับ วินาทีหายกระพริบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันเสาร์เดือน 8 วันที่ 19 นะครับผม นิวยอร์ก time 2ซิดนีย์ ดูไบ เมืองหลักของเราเป็น BKK อันนี้ถูกต้องแล้วครับ อันนี้เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ปุ่มด้านขวาบนนะครับ เป็นการเปิดไฟครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ